เป็นการเคาะก้อนเห็ดนะครับ ก่อนที่จะเปิดปากนะครับ นะฮะ เช้านี้เคาะเห็ดนะครับแต่ว่าเห็ดอยากออกครับเนี่ยถุงขาดครับออกด้านหลังนะครับ
เชื้อวิ่งเต็มนี่
เชื้อวิ่งแล้วครับ
ตรงนี้
โอ้โหเต็มเลยนะครับ อันนี้เราก็มาซ่อมนะครับส่วนที่ซ่อมแล้วก็ซ่อม ครับฝั่งนี้ก็เอาฝาออกแล้วนะครับ เดี๋ยว ฝาออกนะครับ เหลือจะเอาคอออกนะครับ เอาออกทีละอย่างครับเพราะเราจะต้องเก็บใส่ สอบนะครับทีละอย่างนะครับ
ง่ายในการ
อันนี้เอาไปใช้ต่อได้นะครับไม่เสียนะครับ ไม่เสียนะครับ เก็บก็ง่ายนะครับ วิธีการเอาฝาออกก็ไม่ยากนะครับดึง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 เลยนะฮะนี่ครับพี่น้อง
ตำแหน่งที่มัน
จะยากเฉพาะเชื้อเห็ดเดินอย่างเงี้ยครับจะออกยากนิดนึง
เดินมาถึงจุก แล้วมันมาอยู่ตรงปาก
ต้องหมุนหมุนนิดนึงนะครับหมุนแรงๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะยากนิดนึง ตอนนี้เชื้อเห็ดค่อนข้างจะเต็มที่เลยนะครับหลังจากที่เราเคาะนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเคาะเมื่อวานนี้แล้วก็ คัดนะครับ เห็ดที่ก้อนไม่ดีก็เอาออกนะครับ นะครับ นะครับโอ้โหเร็วมากนะครับ ง่ายๆนะครับ น้องครับขั้นตอนต่อไปนะครับเอาคอออกมาจาก ก้อนเห็ดนะครับ นะครับคอออกมาอย่างนี้นะครับ คอออกมานะครับ เรา ทิ้งไว้รอบที่สามค่อยเอา อันนี้ออกมานะครับรอบที่สามค่อยทำนะครับ
เข้าฟ่าง
เข้าฟากออกมานะครับ แต่เราทำเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ จะเป็นเป็นเป็นระบบที่ดีเนาะเพราะว่า
ง่ายในการเก็บ
เอ่อเก็บใน นี้ก็ต้องเก็บเก็บอย่างนี้นะครับเก็บคอก็ต่างหากเก็บฝาก็ต่างหากใส่กระสอบต่างหากนะครับ
จุกก็จะได้ทิ้งต่างหาก
เวลาอะไรไม่ดีแล้วก็ใส่ตะกร้าจุกนี้ก็ใส่ตะกร้านะครับ จุกพวกข้าวฟ่างต่างๆนะครับสำลีนะฮะ ใส่ตะกร้า แยกเป็นสัดส่วนนะครับ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้เห็ดจะโผล่แล้วนี่ครับนี่นี่นี่เห็ดโผล่แล้ว นะครับ อยากออกซะเหลือเกินนะครับอยากให้เรากินนะฮะ แสดงว่าก้อนสมบูรณ์มากนะครับ ที่เราอัดเองนะครับ ที่พาพี่น้องไปชมโรงเห็ดนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็พาอัดเอง
วิธีทำ
วิธีทำเราทำเองนะครับ
ก้อนเห็ด ก็ย้อนดูคลิปได้
ดูคลิปข้างหลังนะครับที่เราเคยทำมาแล้วนะครับย้อนดูได้นะครับ นะก็คุณภาพดีครับคุณภาพครับก้อนจริงๆนะครับ ครับตอนนี้ ยายมนมาช่วยนะครับ นี่คุณยายมาช่วยครับคล่องแคล่วว่องไวนะครับไวกว่าผมอีก
ยายอายุเท่าไหร่
แปดสิบเท่าไหร่นะ แปดสิบห้านะครับ ยังแข็งแรงนะครับนะเพราะว่าออกกำลังกายบ่อยๆนะครับนี่ เอาคอออกจากก้อนเห็ดนะครับ อย่าเอาคอเราออกนะเอาแต่คอเห็ดนะคอก้อนเห็ดนะ จับคอบ่ <laughs> คอก้อนเห็ดนะครับไม่ใช่คอตัวเอง <laughs> โอ้ขยันครับยาย แข็งแรงแข็งแรงนะครับ ครับงานนี้นะครับคนแก่คนพิการ คนป่วยนะครับทำได้นะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับคล่องแคล่วนะครับ บ้านหลังนี้นะครับชราหนึ่งนะครับพิการสองนะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่ เกษตรไม่ใช่เรื่องยากครับผม ขอเพียงเราอย่าขี้เกียจนะครับ ใจต้องสู้ครับสู้ๆครับ เป็นกำลังใจกับเกษตรกรทุกคนนะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เปิดหน้านะครับหน้าถุงออกอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะอย่างนี้นะครับเป็นช่องเป็นช่องไว้นะครับ
อันมันก็หลุด อะไรเนี่ย
นี่ เปิดออกเปิดออกแล้วก็หักหักออกหักออกนะครับง่ายๆนะครับ
พยายามให้มัน เสียน้อยที่สุดนะคะเพราะว่ามันจะสร้างหน้าถุงแล้วเต็มแล้วออกดอก
นะครับ เปิดแต่ถุงนะครับ ทำเห็ดก็ไม่ยากนะครับ เพียงต้องเอาใจใส่มันนิดนึง นะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมดนะครับ ไหนนะฮะมาดูนี้นี่นะครับ
พยายามให้หน้าเห็ดเดี๋ยวมันจะสร้างรังเต็มแล้วหลังจากมันจะออกดอกค่ะ
ครับ
ให้มันเสียน้อยที่สุดหน้าเห็ดเสีย
ไม่กี่วันก็ออกดอกแล้วครับนี่ ไม่เกินอาทิตย์เดียวเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฮะ รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ได้เก็บดอกครับ เดี๋ยวให้เชื้อเชื้อเดินเต็มก่อนนะครับ ตรงหัวก่อน บางก้อนก็อาจจะออกก่อนนะครับจะออกเป็นชุดเป็นชุดไปนะฮะ ก้อนที่สมบูรณ์ก็จะออกอีกประมาณสองวันสามวันก็ออกแล้วนะครับ ฮะก็จะขาวงามอย่างนี้นะครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ การทำเห็ดก็ไม่ยากนะครับ ทำในร่มนะครับ อาจจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ว่าเห็ดขอนขาวชอบร้อนชื้นนะครับ ดูสภาพของดอกเห็ดนี้น่าจะอากาศร้อนเกินไปนะครับ ก้านก็เลยใหญ่นะฮะ นี่ยืดออกมานะครับนี่ เมื่อวานนี้นะครับอันนี้แค่วันเดียวนะครับที่เรา เคาะนะครับ สองวันใช่ไหม อ๋อที่เราเราเคาะสองวันแต่เราเปิดฝาเมื่อวานนี้เนาะ ถูกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับนี่ออกแล้วแป๊บเดียวนะครับออกเร็วมากนะครับ เขาบอกว่าออกไวปานดอกเห็ดนี่แหละครับของจริงครับ เรื่องจริง นี่ครับอีกถุงหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ออกเหมือนกันนะครับ ออกไวมากนะฮะ เห็ดขอนขาวนะครับจะออกมาอย่างนี้นะครับเมื่อออกมาแบบนี้แล้วเราก็เปิดถุงได้นะครับคือตัดถุงนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ การรดน้ำนะครับ นะครับ ก้อนเห็ดนะครับ ต้องรดจากข้างบนเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ฉีดใส่หน้าเห็ดนะครับ หน้าก้อนเห็ดนี้เราไม่แตะนะครับ เอาน้ำโปรยข้างบนนะครับ อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้มาเก็บเห็ดนะครับ ประมาณนี้เก็บได้นะครับ ประมาณนี้เก็บเห็ดได้นะครับ นี่นะครับ ดอกประมาณนี้นะครับ สวยครับ
พอนุ่มพอดี
พอดีนุ่มนะครับ
หน้าแรกมันจะไม่สวยมาก
หน้าแรก เป็นอย่างนี้แล้วครับ เล็กๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ เริ่มกำลังขึ้นมานะครับ บางทีก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะฮะยังเปิดไม่หมดนะครับ บางทีก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย อย่างนี้นะครับ มันก็ออกห่างๆกันนิดนึงครับ แต่หน้าสองเนี่ยจะโอเคกว่านะฮะ หน้าแรกจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อย่างเงี้ย ก็กินได้ครับ อร่อยอยู่เหมือนกันครับ นุ่มครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่เก็บยังไม่ได้นะครับ ต้องรอตัวกว่านี้นิดนึงนะครับ เหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ เก็บได้นะครับ ขนาดนั้นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และสั่นกระดิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ